สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำชุดประแจแหวนข้างปากตายนะครับ จากแบรนด์ EURO KING TOOLS นะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ขายดีอีกชุดหนึ่งในส่วนของประแจนะครับ เพราะเป็นชุดใหญ่นะครับ ชุดใหญ่คือมีประแจตั้งแต่เบอร์ สิบ ถึงเบอร์ สามสิบสอง ครับ หนึ่งชุด สิบสี่ ชิ้นนะครับ ตัวนี้จากแบรนด์ EURO KING TOOLS นะครับ เป็นคุณภาพถือว่าอยู่ในเกรดที่โอเคนะครับ สามารถใช้งานในอู่ได้ครับ ใช้งานหนักได้นะครับ ตัวนี้ผมก็ขายมาก็ถือว่ากับให้กับสอบถามข้อมูลกับทางพี่ช่างเขาก็โอเคครับใช้งานนะครับ กับคุณภาพที่เขาให้มานะครับ เรามาดูรายละเอียดกันครับผม ตัวกล่องบรรจุเขานะครับ มีประมาณนี้กล่องบรรจุเป็นกล่องรุ่นใหม่นะครับ ผมกล่องรุ่นใหม่จะเป็นแบบนี้นะครับ รายละเอียดกล่องก็จะเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ CR-V เยอรมนีครับ เยอรมันก็คือเป็น สัญชาติของยี่ห้อ EURO KING TOOLS นะครับ แต่ว่าผลิตที่ประเทศจีนนะครับ ประเทศจีน โครเมียมวาเลเดียมก็คือวัสดุที่ใช้ทำนะครับ ก็คือเหล็กเกรด CR-V เป็นเกรดมาตรฐานในการทำเครื่องมือช่างอยู่แล้วนะครับ สิบสี่ พี ซี เอส สิบ สามสิบสอง เอ็ม เอ็ม ทั้งหมด หนึ่งชุด สิบสี่ ชิ้น มีตั้งแต่เบอร์ สิบ ถึงเบอร์ สามสิบสอง นะครับ เราจะมาดูรายละเอียดกันครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่าแกะออกมาครับก็จะมีตัวใบ certificate เขานะครับ ใบมาตรฐานของเขาครับว่า เป็นมาตรฐานของจาก EURO KING TOOLS เขานะครับ ในส่วนของอ่าเป็นตัว ตัวซองนะครับ ตัวซองเป็นตัวผ้าเป็นผ้านะครับ ผ้าผ้าหนาครับ ผ้าอย่างหนาเลยนะครับ เป็น อ่าเป็นลักษณะเป็นผ้านะครับ มีตราสัญลักษณ์ก็มีแบรนด์ต่างๆของเขา แล้วก็มีมาตรฐาน standard แล้วตามด้วย อ่าจำนวนตัวแล้วก็เบอร์นะครับในในซองเขานะครับ ทีนี้ความกว้างความยาวซองเนี่ยผมวัดให้ เปิดออกมาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด ก็ถือว่าผืนใหญ่มากครับ ห้าสิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ความกว้างอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดสี่ กิโลกรัม ก็ถือว่าหนักพอสมควรนะครับ อ่าแล้วก็มีตัวสายรัดให้นะครับ เป็นสายรัดสายมัดนะครับ มัดเวลาเราม้วนเก็บนะครับผม สายมัดจะติดกับตัวตัวผ้าซองผ้าเลยนะครับ อ่าเราทีนี้เรามาดูกันนะครับ ตั้งแต่เบอร์ สิบ จนถึงเบอร์ สามสิบสอง มีเบอร์อะไรบ้าง เดี๋ยวผมไล่ให้ฟังเลยครับ ทีละเบอร์อย่างละเอียดครับผม ประกอบไปด้วยนะครับ หนึ่งชุด สิบสี่ ชิ้นนะครับ สิบถึงสามสิบสอง ก็มีเบอร์ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับ สิบหก นะครับ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สามสิบ และ สามสิบสอง นะครับ ทั้งหมด สิบสี่ ชิ้นนะครับ อีกทีนึงนะครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับ ไม่มีเบอร์ สิบห้า แล้วกระโดดมา สิบหก เลย สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับ แล้วก็กระโดดมา ยี่สิบเอ็ด ไม่มีเบอร์ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบเอ็ด แล้วกระโดดมาที่ ยี่สิบสี่ กระโดดมาที่ ยี่สิบเจ็ด กระโดดมา สามสิบ และ สามสิบสอง นะครับ เป็นตัวใหญ่สุดนะครับผม โอเค เรามาดูคุณภาพของเขาสักเบอร์หนึ่งนะครับอ่าผมเอาเบอร์กลางๆมาให้ดูเป็นเบอร์ ยี่สิบเอ็ดละกันอ่ะนี่นะครับ โอเค ตัวประแจนะครับประแจอ่ะอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ อ่าจะมีเบอร์และสลัก Euro King Tool นะครับตัวกลางประแจวัสดุเป็นเกรด CR-V นะครับเป็นไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบเงานะครับเป็นแบบ แบบเป็นแบบเงาด้านนะครับเงาด้านดูความหนาครับน่าจะ อ่าแข็งแรงทนทานนะครับผมจับพอดีมือครับ Euro King Tool ฝั่งทางนี้ก็ Euro King Tool ตามด้วยเบอร์นะครับคุณภาพตัวปากตายเขานะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดูความเนียนความคมงานเขาก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคครับ โอเคคุณภาพเขาโอเคนะครับแล้วก็ มาดูตัวแหวนเขานะครับแหวนเขาอยู่ประมาณนี้ นะครับแหวนเขาก็อยู่ประมาณนี้อ่าโอเคความสวยความเนียนความคมก็นี่ครับตามภาพเลยครับของจริงครับ ก็คือคุณภาพตามภาพเลยครับผมอืม อยู่ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นคุณภาพของตัว Euro King Tool เขาในชุดประแจชุดนี้นะครับ ชุดประแจแหวนข้างปากตายเขามีสองชุดนะครับชุดแปดถึงยี่สิบสี่นะครับเป็นอีกชุดหนึ่งอันนั้นก็มีทั้งหมดหนึ่งชุดสิบสี่ชิ้นเหมือนกันชุดที่สองก็คือชุดสิบถึงสามสิบสองนะครับก็เป็นชุดนี้นะครับผม ชุดแปด ยี่สิบสี่ผมเคยได้ใส่รายละเอียดไว้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้ครับสามารถย้อนดูได้ครับหาดูได้นะครับผม ทีนี้เรามาดูคุณภาพที่ใช้กับตัวน็อตกันนะครับผมยกตัวอย่างเป็นน็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับน็อตเบอร์สิบเจ็ดตัวนี้อ่า กับประแจเบอร์สิบเจ็ดโอเค เรามาดูปากตายครับปากตายกันกับน็อตนะครับกับน็อต โอเคมาดูหัวน็อตนะครับทีนี้อ่า ก็ใส่ปุ๊บแทบ ก็โอเคนะคุณภาพโอเคขยับ ขยับก็ขยับได้อยู่นะครับยังขยับได้อยู่แต่ก็แบบขยับได้น้อยครับค่า clearance เขา อย่างถือว่าถือว่าในเกณฑ์นี้ถือว่าโอเคเลยครับ clearance น้อยครับ ขยับแทบไม่ได้เลยครับผมก็ประมาณนี้อ่าก็เนี่ยที่ผมขยับให้ดูก็ตามนี้ครับที่มันขยับได้นะครับ อ่าถ้ามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะผมลองใส่ เนี่ยก็หมุนหมุนหมุนน็อตหมุนอะไรเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับปากตายเขาแล้วก็มาดูตัวแหวนครับตัวแหวน ตัวแหวนเขาเป็นแบบอ่าสิบสองเหลี่ยมปกติแล้วอ่าประแจแหวนข้าง ก็เป็นสิบสองเหลี่ยมอยู่แล้วนะครับแทบแทบทุกยี่ห้อนะครับสิบสองเหลี่ยมนะครับ เรามาดูเก็บเก็บนะครับเก็บการใช้งานนะครับเนี่ย ก็ถือว่าเป็นแบบ ขยับได้น้อยมากนะครับผม ถือว่างานความความละเอียดหรือเก็บการใช้งานถือว่าโอเคเลยครับอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลยครับ ก็คือ เวลาหมุน อ่า ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้คุณภาพของเขาก็เท่าที่เห็นนะครับผม ก็ถือว่าคุณภาพของเขาก็อยู่ในเกณฑ์ที่แบบใช้งานหนักได้นะครับ ใช้งานหนักได้ ผมก็ขายให้กับทางพี่ๆช่างหลายที่หลายทางเขาก็ โอเคครับ ยอมรับในคุณภาพที่เขาได้ครับ กับราคา อ่า ราคานะครับ ราคานะครับไม่ถึงพันนะครับ ไม่ถึงพัน อ่า หลักร้อยปลายๆนะครับ หลักร้อยปลายๆ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ เกณฑ์ที่แบบดีนะครับ ถ้าเทียบกับตัวนี้ก็คือไม่ถึงพันก็ตกตัวแล้วไม่ถึงไม่ถึงร้อยนี่ก็โอเคครับ ตัวมันสิบสี่ตัว ถ้าตัวละร้อยมันก็พันสี่ใช่ไหม ตัวนี้มันไม่ถึงไม่ถึงก็คือหลักสิบอะแต่เฉลี่ยหลักสิบต่อตัวนี่เฉลี่ยหลักสิบกับคุณภาพที่เขาให้มานี่ผมว่านี่ โอเคมากเลย โอเคมากเลยครับ กับงานพวกนี้ถือว่าคุ้มค่าครับผม ก็ประมาณนี้ครับที่เป็นตัว ชุดตัว ประแจเบอร์สิบถึงเบอร์สามสิบสองของ EURO KING TOOLS เขานะครับผม ก็สำหรับใครสนใจหรือไม่ก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถ โทรมาถามได้ แล้วก็ทักไลน์มาได้ครับผมจะแจ้งเบอร์ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปครับผม หรือไม่ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อจะได้เห็นตัวอัปเดตตัวเครื่องมือช่างตัวใหม่ๆครับผม จะได้เพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งละกัน อีกทางเลือกหนึ่งในการ ซื้อซื้อหาตัวอุปกรณ์เครื่องมือช่างไว้ใช้งานครับผม โอเคมากครับ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ